สนับสนุนความหลอนโดย พีเมดคลินิกเสริมความงาม ที่ทำให้คุณสวยและมั่นใจขึ้น ในแบบที่เป็นคุณ คุณกำลังรับฟัง Ghost Story Time คืนปล่อยผี เรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้นะครับ ชื่อเรื่องว่าคนกำกับผี นะครับ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณสัก 20 ปีก่อนนะครับ แถวแถวพุทธมณฑลแล้วกันนะครับ ขอย้อนไปเมื่อ 20 ปีก่อนนะครับ20 ปีก่อนหลายๆคนทำอะไรกันบ้างครับ แต่ผู้ชายคนนี้ที่ส่งเรื่องมาเนี่ยเขาเป็นผู้กำกับฮะ ไม่ใช่เป็นตำรวจนะครับ เป็นผู้กำกับหนังนะครับ ซึ่งเขาเองครับก็มีบริษัทเล็กๆนะครับ เพื่อผลิตหนังแผ่น นะครับ ผมว่าหลายๆคนจะต้องเคยผ่านนะครับ เมื่อ 20 กว่าปีก่อนนะครับ ก็จะมีหนังแผ่นมาให้ดูนะครับ เป็นเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรครับ ไม่ใช่หนังโรงนะเขาจะเรียกว่าหนังโรงนะครับ แต่นี่คือหนังแผ่นนะครับ ตัวของพี่อรุณเนี่ยครับก็จะมีทีมงานอยู่ 3 คนด้วยกันนะครับ กับบริษัทแห่งนี้ครับ เป็นบริษัทเล็กๆ ที่ใช้กล้องแค่2ตัวอะไรเงี้ยก็ไปถ่ายหนังสั้นเอาหนังอะไรเงี้ย ก็มาลงเป็นหนังแผ่นก็ปั๊มปั๊มปั๊มขาย พี่อรุณเนี่ยครับจะมี ลูกน้องคู่ใจก็คือพี่นิกและก็พี่อ้วน ครับพี่นิกพี่อ้วนเนี่ยเป็นคนที่เป็นตากล้อง นะครับ แล้วก็ตัดต่อได้ด้วย ส่วนพี่อรุณเนี่ยครับจะเป็นคนเขียนบท นะครับ แล้วก็กำกับด้วยในตัวนะครับกำกับ acting ด้วยกำกับ บท นั้นด้วยนะครับ ซึ่งหนังแผ่นในยุคนั้นนะครับ มันก็จะมีความยาว เขาจะทำเป็นหน้า A หน้า B ทันไหมครับหน้า 1 หน้า 2 คล้ายๆมี 2 แผ่นอยู่ในตัว นะครับดูไป 40 นาทีก็ดูแผ่น 2 อะไรประมาณนี้ครับ ก็ไม่ได้จบในแผ่นเดียวนะ เขาทำอย่างนั้นนะครับ แล้วเขาก็เอาหนังแผ่นเขาเนี่ยไปเสนอให้กับบริษัท ปรากฏว่าบริษัทชอบในสิ่งที่เขาทำอยู่ นะครับ บริษัทก็รับไว้นะครับ รับไว้ แล้วก็จ้างเป็นงานๆไป นะครับ สมมุติว่าเราทำหนังเรื่องนี้ไปเรื่องหนึ่ง เราไปเสนอขายให้เขา นะครับเขาซื้อหนังเรา เขาก็จะให้เงินมา 30,000 กูซื้อหนังมึงแล้วกัน 30,000 แกก็จะขายขาดเลย นะครับเขาก็จะเอาหนังเรื่องนี้ไปปั๊มแผ่น ปั๊มปั๊มแล้วเขาก็จะไปวางตลาดขายของเขาแล้วแต่บริษัทของเขาไป ซึ่งมันมีบริษัทแบบนี้เยอะมากครับในสมัย 20 กว่าปีก่อนนะครับ เราก็จะรู้กันเดียวเราต้องเคยดูหนังแผ่นนะครับ ตัวพี่อรุณก็ทำอย่างนั้น แต่พี่อรุณเนี่ย จะทำในแนวหนังผีครับ นะครับซึ่งเขาเองอ่ะจับทางไม่ถูก ก่อนหน้านั้นก็ทำหนังวัยรุ่นอย่างนั้นอย่างนี้ครับมันก็ไม่เกิดสักทีหนึ่ง จนเขามาจับหนังผี นะครับซึ่งเรื่องแรกที่เขา บอกผมนะครับก็คือผีข้างห้อง เขาก็เอาง่ายๆครับเอาบ้านเขาเนี่ยแหละครับกับบ้านลูกน้องเขาที่เช่าอยู่ติดกันเนี่ยนะครับแล้วก็ถ่ายเป็นพล็อตผีก็จ้างนางเอกมาคนนึงนะครับแล้วก็ผู้ชายคนนึงครับก็ผู้ชายผู้หญิงมาเจอกันแล้วก็เป็นผีก็เจอกันในห้องอะไรประมาณนี้ครับซึ่งเรื่องนี้นะครับมันก็ทำออกมาแล้วก็ไปเสนอปรากฏว่ามันโดน แกก็เลยเฮ้ยทำหนังผีดีกว่าเว้ยแกก็ทำมาเรื่อยๆครับ พี่อรุณเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็ location เนี่ยเขาก็หานะเยอะเลยทุกที่เลยครับก็พยายามหาโน่นหานี่ตรงไหนมีตรงนั้นน่ากลัวนะครับคนที่ทำหนังผีเนี่ยจะรู้ดีนะครับว่าเรื่องของ location เนี่ยครับมันสำคัญมากๆกว่าตัวนักแสดงเลยพอๆกันเลย ถ้านักแสดงแดงดีแต่ location ไม่ดีไม่หลอนดูไม่น่ากลัวเนี่ย มันก็จะดูหนังเนี่ยมัน drop ไปเลยครับ ทุกอย่างมันต้อง balance กันหมด นะครับจนวันหนึ่งครับเขาก็คิดพล็อตหนังเรื่องหนึ่งขึ้นมา หนังเรื่องนี้นะครับมันเป็นหนังแนว สืบสวนสอบสวนแนวฆาตกรรม นะครับแล้วก็ผีเนี่ยจะตามมาหลอกหลังจากที่โดนฆ่า นะครับก็จะออกแนวโหดๆหน่อย ก่อนหน้านั้นครับทำไป6เรื่องแล้ว ครับก็ทางบริษัทก็ซื้อ นะครับ3คนนี้ก็แบ่งตังกันนะครับเพราะว่าทุนเนี่ยในการทำหนังเนี่ยมันไม่ได้เยอะแยะมากมายครับจ้างแค่นางเอกพระเอกแล้วก็ตัวประกอบก็อาศัยคนเล่นกัน นะครับซึ่งงบประมาณในตอนนั้นครับเมื่อ20ปีก่อนเนี่ยกับเงิน 30,000 ที่ให้มาเนี่ยมันก็เยอะพอสมควรนะครับแกก็เรียกว่าใช้เงินได้ประมาณสัก 10,000 เหลืออีก 20,000 เนี่ยก็แบ่งกับลูกน้องกันนะครับก็ใช้อย่างเงี้ยทำมาหากินนะครับในการทำหนัง ก็ถ่ายในวันนั้นครับ ฉากในวันนั้นนะครับพี่อรุณเนี่ยครับก็ไปหาโกดังเก่า เป็นโกดังเก่าเลยนะครับก็เป็นฉากฉากหนึ่งที่มีผู้ชายกับผู้หญิงนะครับ กำลังลากผู้หญิงมาเพื่อจะข่มขืน นะครับแล้วในฉากนี้นะครับที่แกบอกเนี่ยแกบอกว่าในขณะที่ลากมาแล้วเนี่ยผู้หญิงก็ร้องตะโกนนะครับขอความช่วยเหลือนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับด้วยความที่ ขอความช่วยเหลือไม่ได้นะครับมันอยู่ในโกดังแล้วนี่ นะครับก็ทำการข่มขืน ในหนังนะ ข่มขืนเสร็จอะไรเสร็จนะครับผู้หญิงก็เกิดการดิ้นรนต่อสู้ นะจนสุดท้ายครับผู้ชายก็สาวหมัดใส่ นะครับแต่หมัดเนี่ยที่ต่อยเนี่ยด้วยแรงผู้ชายนะครับ มันแรงไปหน่อยไง แล้วมันต่อยหลายทีเพราะว่าผู้หญิงคนนี้ครับก็เอามือข่วนหน้าไง เกิดอารมณ์ โกรธแค้นก็ทุบไปหลายที ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้ครับก็เลือดออกปากออกจมูกแล้วก็เสียชีวิตนี่คือบทนะครับที่จะต้องแสดงกันนะครับณตอนนั้นพี่อรุณก็ตั้งกล้องตั้งอะไรครับแล้วก็เตรียมตัวครับก็มีผู้ชายสองคนที่ร่วมแสดงก็คือเจ้าเต้กับเจ้าบอยนะสองคนนี้ก็จะแบบ พากันมานั่งรถกันมาแล้วก็ฉุดกระชากลากถู นางเอกเนี่ยเขาชื่อน้องวาวา นะครับก็เป็นฉากที่ต้องดึงเข้ามาอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็มาข่มขืนแล้วก็จะมีโซฟาเก่าๆตั้งอยู่ในโกดังนี้นะครับก็มาข่มขืนตรงนั้นแหละในฉากนั้นนะครับ ท่านี้ก็เตรียมทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้ว นะครับไฟพร้อมอะไรพร้อมพี่นิกพี่อ้วนเตรียมกล้อง2ตัว2มุมถ่ายทีเดียวแล้วก็ถ่ายมากระชากมาตรงนี้แล้วก็เทคทีนึงแล้วก็ถ่ายต่ออะไรใช้ระบบนี้นะครับไม่ได้แบบระบบ ภาพยนตร์ใหญ่ ก็จะถ่ายไปเทคไปคัดไปตรงนี้นั่นก็ถ่ายมา มันก็เป็นฉากที่ตัวของเต้กับบอยเนี่ยกระชากน้องเข้ามา ในขณะที่กระชากเข้ามาเนี่ยวาวาก็ร้องนะครับส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือขอช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยอย่าทำฉันเลยช่วยด้วยช่วยด้วยกระชากเข้ามาครับ จนสุดท้ายเจ้าเต้เนี่ยมันก็ดึงเข้ามาดึงเข้ามานะครับแล้วทีเนี้ยมันเข้าฉากที่ว่าจะเอามือเนี่ย มือมันสะบัดหลุดใช่ไหมฮะ กำลังจะถกกระโปรงจะทำอะไรต่างๆนะมือเนี่ยต้องตวัดไปที่หน้าของเจ้าเต้ครับ ส่วนเจ้าบอยเนี่ยก็ดูต้นทางไง คอยจับขาคอยช่วยต่างๆนะเฮ้ยมึงเอาก่อนเลยเดี๋ยวกูตามอะไรประมาณนั้น แต่ในสิ่งที่ตัวของวาวาทำเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยจะแค่สะบัดมือ นะครับแล้วเขาก็จะไปป้ายที่หน้าว่าถ่ายอีกซีนหนึ่งว่าหน้าเนี่ยโดนข่วน ประมาณนั้น นะครับแต่ทีเนี้ยวาวาสะบัดมือเนี่ยมันสะบัดโดนจริงๆครับ แล้วเล็บของน้องเนี่ยก็ยาวพอสมควร มันทำให้เกิดรอยที่หน้าจริงๆ นะครับเป็น4นิ้วเลย แบบรอยตวัด4นิ้วเลยครับนิ้วโป้งเนี่ยมันสั้น ตวัดปุ๊บ คราวนี้คนที่แสดงก็คือเจ้าเต้ก็ตกใจ ว่าเล่นจริงเหรออะไรเงี้ยก็เล่นไปตามบทบาทนั้นจริงๆครับ หลังจากโดนสะบัดครับกล้องก็ถ่ายแพนเข้ามานะพอถ่ายแพนเข้ามาก็เอาเล่นต่อก็เล่นต่อก็กระชากก็บีบคอ คราวนี้ในขณะที่บีบคอเนี่ย ปกติแล้วผู้หญิงคนนี้ จะต้องทำตาเหลือก นะครับทำตาเหลือกแล้วก็ร้อง แล้วก็เอามือสองมือครับมาจับ มือที่บีบคอไว้ นะครับหลังจากทุบท้องแล้วอะไรแล้วนี่ครับก็บีบคออะไรเงี้ย พอหลังจากที่บีบคอไปแล้วครับ น้องวาวา กับหัวเราะ <laughs> บีบอีกสิ กูชอบ มึงบีบกูอีกสิ กูชอบสักพักไอ้เต้ก็งง เอ้ย ผิดบท พูดบทผิดบท บอยก็มอง สักพักบอยมันนิ่งไปพักหนึ่ง บอยบอกไอ้เต้ ไอ้เต้ เต้ก็แบบอะไรของมึง มึงผิดบทแล้วมึงจะเรียกกูทำไม <laughs> บีบอีกสิ บีบแรงๆเลยนะ บีบแรงๆเลยนะกูชอบบีบแรงๆสักพักพี่อรุณคาด อะไรอะบีบแรงๆอะไรอะพูดอะไรกันน่ะมันผิดบทหมดเลยรู้ไหมเนี่ย สักพักนะเต้ก็ ลุกขึ้นน่ะค่อมตัวอยู่ก็ลุกขึ้นนะ สักพักวาวาลุกขึ้นมา แล้ววาวาก็หันหน้าไปทางพี่อรุณตาขวางเลยฮะ แล้วพี่อรุณบอกเอ้าวาวา เป็นไรเปล่า วาวาลุกขึ้นมา แล้วก็จับมือพี่เต้ฮะ แล้วบอกว่ามึงบีบกูอีกสิ กูชอบมากเลยมึงบีบกูสิมึงบีบกูสิแล้วก็ตักเอานิ้วนะครับตะกายอ่ะเหมือนตะกายไปที่ลำตัวครับเขาใส่เสื้อกล้าม ในบทเนี่ยใส่เสื้อกล้ามมันก็ใส่เสื้อคลุมนะครับตะกายควักโอ้โหแบบเลือดแบบ ซิบออกมาเลยครับเพราะเล็บของน้องเนี่ยเล็บยาวนะเป็นผู้หญิงไว้เล็บครับ ซิบออกมาเลยครับแล้วสักพักหนึ่งอ่ะเด็กผู้หญิงคนนี้ครับ ก็เอามือเนี่ยไปกุมที่คอมึงไม่บีบใช่ไหมไม่บีบกูบีบมึงนะ บีบบีบไอ้เต้ก็แบบอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรวะอะไรวะไอ้บอยบอกเฮ้ยกูไม่เอาแล้วผีหลอกผีหลอกสักพักไอ้บอยมันวิ่งไปนะครับพี่นิกกับพี่อ้วนก็ตกใจอะไรเกิดอะไรขึ้น ก็วิ่งมาดูครับแต่น้องวาวายังบีบอยู่ บีบอยู่พี่อรุณบอกเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะ ก็เดินออกมาสักพักหนึ่งอ่ะกูไม่ใช่วาวา กูอยู่นี่ แล้วพวกมึงมาทำอะไรกันกูอยู่ที่นี่กูตายอยู่ที่นี่สักพักจากเสียงดุๆร้องไห้ฮะแล้วก็ปล่อยมือ มันทำกูกูอยู่ที่นี่กูอยู่ที่นี่มานานแล้วไม่มีใครมาหากูเลยกูอยู่ที่นี่กูจะบอกใครกูไม่กล้าบอกใครกูไม่มีใครกูให้บอกเสียงแบบพูดรัวไปหมดเลย สักพักพี่อรุณบอก เฮ้ย ไอ้วามึงเป็นไรของมึงอ่ะ พี่เน็กครับแกน่าจะเป็นมีความรู้ทางด้านนี้ครับซึ่งก่อนหน้านั้นไม่เคยเกิดปัญหาอะไรครับบางทีก็ถ่ายกลางวันกันนะครับใช้การหลอก เอาผ้ามาขึงให้มืดอะไรเงี้ยถ่ายกลางวันกันได้อะไรเงี้ยไม่ค่อยได้ถ่ายกลางคืนนะครับแต่วันนั้นน่ะมันเป็นซีนที่ต้องถ่ายกลางคืนครับเพราะว่าโกดังมันใหญ่ครับไม่สามารถเอาอะไรไปคุมได้เลยครับเพราะมันมีรูรั่วนะครับโกดังมันเป็นโกดังร้างเก่าๆอ่ะมันก็แสงก็เข้าหมด ก็จำเป็นต้องถ่ายกลางคืนครับวันนั้นน่ะ สักพักพี่นิกก็เดินมาแล้วพี่นิกก็บอกว่า น้องครับ พี่ขอโทษนะ ที่พี่มาทำอะไรไม่ดีตรงเนี้ย น้องจะอยากให้พี่ช่วยอะไรน้องบอกพี่นะ แต่ว่าน้องอ่ะต้องออกจากวาวาก่อนนะเพราะวาวาเนี่ยเป็นเด็กที่เป็นภูมิแพ้ด้วยแล้วเป็นโรคหอบหืดด้วยถ้าเกิดน้องมันเจออะไรเนี้ยเดี๋ยวมันจะหายใจไม่ออกเอานะน้องออกก่อนได้ไหมพี่ขอร้องเถอะ ทำไมต้องทำแบบเนี้ย มันเหมือนกับที่ทำกับกูเลยอ่ะกูก็เป็นแบบเนี้ยมันมีคนพากูมาแล้วมันมาทำแบบนี้กับกู ทำแบบไหนก็ทำแบบที่มึงทำกันเนี่ยเสียงก็เริ่มจะแบบเริ่มดุดุดุขึ้นเรื่อยๆ และสักพักหนึ่งเอ่ยชื่อมาชื่อหนึ่งครับ นะครับชื่อจอนหรือจ้อนอะไรสักอย่างเนี่ยครับไอ้จอนหรือจ้อนเนี่ยมันทำหนูมันทำหนูมันทำหนูแล้วหนูอยู่ไหนหนูอยู่ไหนหนูอยู่นี่ชี้ไปตรงโน้นครับ เอ้าสักพักหนึ่งครับ ร่างของวาวาเนี่ยหลุดเลย แล้วก็ลงไปนั่งกับพื้นแล้วก็ เอ้ยพี่หนูกลัวมากเลยอะหนูรู้นะเมื่อกี้เนี่ยแต่หนูบังคับตัวเองไม่ได้หนูกลัวหนูไม่แสดงแล้วหนูกลัวหนูกลัว สักพักนะครับแล้วคนที่อยู่ข้างนอกครับเขาไม่ให้มายุ่งถูกไหมฮะบรรดา พ่อแม่อะไรเงี้ยที่ตามน้องวาวามันก็อยู่ข้างนอกกันนะครับเพราะว่าในโกดังเนี่ยมันต้องใช้กล้องแพนไปเขาก็ให้อยู่ข้างนอกเพราะมันเป็นฉากสั้นๆครับไม่ได้ยาวมากครับณตอนนั้นวาวาก็วิ่งออกไปครับ ก็ไปกอดพ่อกอดแม่ร้องไห้โอ้โหตอนนั้นพี่อรุณเรื่องใหญ่เลยครับพาลูกเขามาแล้วมาเป็นอย่างไงครับ แต่พี่นิกเนี่ย สงสัย พี่นิกบอกว่าเขาชี้ไปตรงนั้น เดี๋ยวผมขอเดินไปดูก่อนได้ไหมเพราะโกดังเนี่ย ให้คนมาดูดียัง พี่อ้วนบอกว่าจะมาดูดีอะไรก็ให้ไอ้น้องน่ะชื่อไอ้แก๊ปอ่ะมันมาดูแค่คนเดียวมันบอกว่าโกดังเนี่ยถ่ายได้เป็นโกดังร้างไม่รู้โกดังมันหาประวัติไม่เจอแล้วเห็นมันล้างๆอยู่ก็ให้เข้ามาถ่ายเลยไม่รู้โกดังใครเอ้า มึงทำไมไม่ดูให้ดีว่าโกดังใคร กูบอกแล้วใช่ไหมบอกให้ไปขอเจ้าของก่อนถ้าเกิดว่ามึงเข้ามาถ่ายโดยพลการเนี่ยเขาฟ้องขึ้นมายุ่งเลย บอกพี่อ้วนบอกว่าโอ้ยเขาไม่ฟ้องหรอกโกดังร้างขนาดนี้คงไม่มีเจ้าของแล้วแหละนะครับสักพักพี่นิกก็เดินไป จนสุดทาง นะครับสักพักพี่นิกไปหยุดตรงถังถังหนึ่ง นะครับเป็นถังน้ำมันน่ะถังใหญ่ๆฮะถังใหญ่ อยู่ตรงนั้นแล้วพี่นิกก็อุดจมูกเลย พี่นิกเดินกลับมาไกลพอสมควรครับ นะครับประมาณสัก30เมตร40เมตรถึงจะได้ครับเดินห่างจากตรงนั้นไป นะครับแกก็เดินกลับมาแล้วก็แกก็เอามือเนี่ยบีบจมูกเดินมาแล้วก็บอกว่า เฮ้ยพวกมึง กูว่าซวยแล้วล่ะ พี่อรุณบอกซวยยังไงวะ กูเหม็นเน่ามากเลยมันเหมือนกลิ่นศพเลยอะ กูว่าในถังแกลลอนเนี่ยน่าจะมีศพแน่ๆเลย ฮะบ้าหรือเปล่ามีศพ โคตรเหม็นเลยเนี่ยแต่มันเหม็นสาบๆนะ เอาไงดีวะพี่อ้วนบอกบ้า มีศพเราก็ซวยดิเดี๋ยวก็หาว่าเรามาทำอะไรเฮ้ยไม่ทำอะไรหรอกเรามีพยานหลายคน กูว่าเราไปช่วยกันพลิกไหมพลิกถังอะนะครับมันอยากรู้ว่าในถังมันมีอะไรนะครับ3 คนก็เดินไปตรงนั้น พอเดินไปใกล้ๆรัศมีเนี่ยโอ้โหมันกลิ่นมันแบบ คือมันเป็นกลิ่นมันเหมือนมันเน่าจนมันเป็นกลิ่นสาบแล้วอะนะครับเหมือนหนูตายนานๆแล้วแบบทิ้งไว้นานๆนะครับมันก็มีกลิ่นแต่มันไม่ได้แบบกลิ่นแรงเหมือนกลิ่นใหม่ๆนะครับ สักพัก3 คนก็ เอายังไงดีวะ พี่นิกบอกว่าพลิกถังเลย ถังมันตั้งอยู่นะครับนึกภาพตามนะครับถังตั้งอยู่ ก็จัดการ พลิกถัง นะครับก็คือขยื่นถังนั่นแหละขยับถังพอขยับถังเท่านั้นนะครับ มันมีอากาศออกโอ้โหกลิ่นนี่อึบกว่าเดิมครับ แล้วก็พลิกถังไปโอ้โหสิ่งที่3 คนเห็นก็คือ มันเป็นถุง นะครับถุงดำ หนาๆเลยหลายชั้นมากครับ แล้วห่ออะไรบางอย่างอยู่ในถังครับ ถังแกลลอนเนี่ยครับมันเปิดฝาข้างหนึ่ง แต่ไอ้ฝั่งที่คว่ำไว้เนี่ยคือมันคว่ำไว้ข้างบนเนี่ยมันไม่ได้เปิดนะครับ คือไอ้ส่วนที่คว่ำเนี่ยก็คือ ส่วนที่เปิดแล้ว นะครับก็อยู่ตรงนั้นพอเปิดออกมาโอ้โห คือไม่รู้อะไรแหละแต่ที่แน่ๆครับก็แตกฮือ ก็เดินแตกฮือกันมาครับ สุดท้ายนะครับก็ต้องแจ้งตำรวจครับ ตำรวจมาพิสูจน์หลักฐานก็พบว่าเจอศพศพหนึ่ง นะครับตอนนั้นเขาไม่รู้นะเป็นศพใครครับอะไรยังไงแต่ดูจากเสื้อผ้าดูจากอะไรต่างๆก็คือผู้หญิงแหละครับ ตอนนั้นก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ครับ เรื่องของการบุกรุกเข้ามาด้วยแล้วก็เรื่องของการที่ไปเจอศพเนี่ยเจอยังไงครับก็โดนสอบปากคำกันยกใหญ่ครับ แล้วตัวของพี่อรุณเนี่ยก็เลยบอกว่า พี่ตำรวจครับพี่จะเชื่อไหมว่า วิญญาณดวงเนี้ยมาเข้าน้องคนเนี้ย แล้วเขาเอ่ยปากมาคำหนึ่งว่าชื่อจอนหรือจ้อนอะไรสักอย่างเนี่ย พี่ตำรวจช่วยสืบหน่อยได้ไหมครับว่า มันมีเหตุการณ์อะไรผมก็ไม่รู้ว่า มันเสียนานหรือเปล่าอะไรยังไงครับ ตำรวจบอกว่าเขาจะรับเรื่องไว้ แต่สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเด็กผู้หญิงคนนี้ที่หายไป หายไปนานยังครับพี่ หายไปกว่าครึ่งปีแล้ว โอ้โห กว่าครึ่งปีแล้วนะครับ นะหลังจากนั้นเขาก็สอบปากคำเสร็จสรรพเรียบร้อยก็ถือว่าไม่ได้เป็นความผิดอะไรทั้งสิ้นไม่ได้เกี่ยวอะไรทั้งสิ้นนะครับ แต่สิ่งที่ตำรวจนะครับตามก็คือเขาก็ขอเบอร์โทรไว้ นะครับขอเบอร์โทรขอทุกสิ่งทุกอย่างไว้หมดเลยครับเพราะว่าเขามีความรู้สึกว่า ถ้าเกิดว่ามันพลิกล็อกมีอะไรนี่ครับก็จะตามโทรตามอ่ะนะครับเพราะ20 ปีเนี่ยครับมันยังไม่มี Facebook ยังไม่มีอะไรแบบนี้นะครับก็ขอเบอร์โทรไว้ครับณตอนนั้นพี่อรุณพี่อะไรก็ให้ไว้หมดเลยตำรวจก็สืบสวนสอบสวนครับ จนมันผ่านไปได้ประมาณสัก ครึ่งเดือน หนังเรื่องนี้ถูกยกเลิกเลยนะ ทำไม่เสร็จครับเพราะว่า คือน้องที่เป็นนางเอกอะไม่เล่นแล้วกลัว นะครับผ่านไปครึ่งเดือนมีสายโทรศัพท์โทรมาครับ นะครับจากคุณตำรวจเนี่ยเขาบอกว่าศพที่เจอเนี่ยชื่อนี้นี่นี่นี่นะ ครับแล้วคนที่ทำร้ายเขาเนี่ย ชื่อว่าจอนจริงๆนะครับแล้วคนที่ชื่อจอนเนี่ยนะครับตำรวจเนี่ยจับได้แล้ว นะครับจับได้แล้วแต่เพื่อนอีกคนหนึ่งที่พาไปด้วยกันเนี่ย ยังจับไม่ได้ นะครับ ก็เขาก็เล่าว่าเขาพาน้องเนี่ยลากไปที่โกดังแล้วก็ทำการข่มขืน นะครับแต่ข่มขืนไม่สำเร็จเนื่องจากว่าน้องต่อสู้ จึงเกิดการชกไปที่ท้องแล้วก็บีบคอซึ่งมันเหมือนในหนัง เหมือนที่พี่อรุณน่ะพล็อตเรื่องพี่อรุณเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลย นะครับแต่ที่มันไม่เหมือนก็คือว่า ในฉากที่พี่อรุณบอกก็คือพอผู้หญิงคนนี้เสียแล้วผู้หญิงจะกลายเป็นผีมาหลอกไอ้สองตัวเนี่ยนะครับ แต่ปรากฏว่ามันยังไม่ทันถึงซีนนั้น มันเกิดเป็นซีนนี้ขึ้นมาก่อนก็คือเป็นซีนผีขึ้นมาก่อนครับ ซึ่งมันเหมือนโดยบังเอิญครับเหมือนโดยแบบโอ้โหมันเหมือนอะไรขนาดนั้นครับ นะครับแล้วเขาก็เล่าว่าหลังจากที่ พลาดพลั้งพลั้งมือไปทำให้ผู้หญิงคนนี้เสีย ก็ไม่รู้จะทำยังไงครับก็ตัดสินใจว่า ขับรถไปซื้อ นะครับไปซื้อถุงนะครับมาห่อหุ้มร่างของน้องไว้ แล้วก็เห็นว่าถังน้ำมันนะครับมันมีอยู่ตรงนั้น ก็ตัดสินใจเปิดถังน้ำมันเพราะว่าเครื่องมือมีเขาเป็นช่างอะไรสักอย่างเนี่ย เปิดถังน้ำมันแล้วก็เอาศพเนี่ยยัดเข้าไปในถังน้ำมันครับ แล้วก็ตัดสินใจว่าจะเอาศพเนี่ยไปทิ้งที่อื่น แต่ปรากฏว่าในขณะที่กำลังขนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ มันก็มีพวกเด็กวัยรุ่นนะครับที่มาลองของลองผีกันนะครับขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาแกก็เลยตัดสินใจว่า เอาหมกไว้ในนี้ก่อนดีกว่า แกก็เลยดันถังตัวนี้เข้าไปสุดทางเลย แล้วหลังจากนั้นมาเวลาที่เข้ามาทีไรก็มักจะมีเด็กวัยรุ่นเนี่ยครับเข้ามาลองของบ้างมากลางวันก็ไม่กล้ามากลัวคนรู้ถูกไหมครับ ก็ตัดสินใจมากลางคืนน่ะก็จะเห็นเด็กวัยรุ่นน่ะชอบมาลองของลองดีแล้วก็เจอผีวิ่งกันป่าลาบกันไปอะไรเงี้ยเขาก็เลยรู้สึกว่า ปล่อยแม่งไว้อย่างนั้นแหละ นะครับไม่ต้องไปดูหรอกเพราะไม่รู้ว่าใครหรอกแล้วเขาก็พากันหนีไปสองคนนั้น นะครับพากันหนีไปครึ่งปีเต็มครับ สุดท้ายมาเจอน้องเขา เพราะกองถ่ายของพี่อรุณนี่เองครับ แล้วพี่อรุณก็บอกว่าวันนั้นนะครับมันเป็นวันที่ผมกำกับผีไม่ได้เลย ผมมีความรู้สึกว่าผมเจอแบบเต็มๆแล้วผมมาพิจารณาตัวเองว่าเฮ้ยผมจะทำเรื่องผีต่อไปดีไหมครับ และหลังจากนั้นมาตัวพี่อรุณก็ยกเลิกหนังเรื่องนี้ไปเลยนะครับ ก็คือที่ถ่ายถ่ายมาก็คือทิ้งไปเลยนะครับแล้วก็ไปถ่ายเรื่องใหม่ นะครับซึ่งก็ เวลาที่จะไปหา location หรือไปที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยแกก็มักจะจุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางบอกทุกสิ่งทุกอย่างแล้วคือก่อนนั้นนะก็ไม่ค่อยได้ทำนะครับว่ามันเป็นหนังสั้นๆเนาะก็คิดว่าเอ้ยมันคงไม่มีอะไรเราก็ไม่ได้ทำบวงสรวงอะไร แต่หลังๆมาจากที่เจอเหตุการณ์นี้ครับพี่อรุณก็ทำการทำพิธีนานานะครับเพื่อที่จะ ให้งานมันราบรื่นครับ แล้วแกก็ทำมาอีกหลายๆเรื่องเลยครับ จุดสุดท้ายแล้วครับมันก็มีการก๊อปปี้กันอะไรกันนะครับก็เป็นหนังเถื่อนนะครับออกมาเยอะเลยครับก็ทำให้หนังพวกนี้ครับมันก็เลยลดความนิยมลง นะครับทางบริษัทเองก็รายได้น้อยลงก็เลย ทำการปิดตัวครับ นะแล้วพี่อรุณก็บอกว่าผมก็เลยกลายเป็นผู้กำกับตกงานไปณเวลานั้นนะครับและหลังจากนั้นมาผมก็ไม่เคยกำกับเรื่องไหนอีกเลยนะครับเนื่องจากว่า มันเปลี่ยนเป็นระบบอีกระบบหนึ่งนะครับมี ดูใน YouTube ได้ดูโน่นดูนี่ได้ครับผมก็เลยไม่ได้ทำเลยนะครับ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดครั้งหนึ่งนะครับที่กองถ่ายแห่งนี้ได้ไปเจออะไรแบบนี้ครับผม